สวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ลุงเด่นมีเมนูเหนือๆ มานำเสนอครับวันนี้ ฟักเขียวหรือบ่าฟักหม่นนะครับ แก๋งฟักเขียวหรือแก๋งฟักหม่น วันนี้แก๋งสูตรเหนือๆ สูตรเมืองแต๊ๆ เอาบ่าฟักหม่นนี่เวลามีก๋านมีงาน งานขาวดำ ขึ้นบ้านใหม่ กิ๋นแขกแต่งงาน เปิ้นก็จะมีหื้อแก๋งสูตรนี่นะครับ มันจะมีทุกงานครับ แก๋งไว้สู่แขกเหรื่อตี้มาเยี่ยม งานขาวดำ งานมงคล งานสมรสก็จะมีครับ เมนูแก๋งฟักหม่น วันนี้ผมแก๋งใส่ไก่บ้านครับ เดี๋ยวให้ดูไก่บ้าน ไปตลาดมาได้ไก่บ้าน นี่ครับ ไก่บ้าน ลองมาดู เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องปรุงมันมีอย่างบ้างครับ ก่ำลังรอน้าเหล่ น้าเหล่ไปทำธุระแป๊บนึง เดี๋ยวลุงเด่นจะโขลกน้ำพริกรอ แล้วก็น้าเหล่มาจะหื้อปอกฟักกับสับไก่นะครับ เดี๋ยวลุงเด่นให้ดูครับ เรามาดูเครื่องปรุงของสูตรทางเหนือนะครับ พริก กระเทียม หอมแดง ถ้าเป๋นตางเหนือต้องขาดนะครับ ชุดเครื่องเทศ ใผสั่งเสื้อลุงเด่นไปได้ทุกคนนะครับ ชุดเครื่องเทศ แล้วก็มีมะแขว่นนะครับ สมุนไพรตางเหนือ มันจะแก๋งแบบสูตรเหนือครับ ครับ แล้วก็ใบมะกรูดขาดบ่ได้เลย ตะไคร้นะครับ เอาทุกอย่างเนี่ยลงไปโขลกรวมกั๋น ลุงเด่นแอบใส่ใบมะกรูดต๋อนโขลกไปหน่อยนิดนึงนะครับ มีเกลือ กะปิ กะปิแก๋ง ขาดบ่ได้เลยครับ กะปินะครับ ก่อนอื่นเลยเอาพริก เครื่องเทศพวกนี้ครับ ลงไปใส่ครกแล้วลองโขลกนะครับ เดี๋ยวลุงเด่นให้ดูปริมาณนะครับ ไก่หนึ่งตัวนะครับ ฟักเอาลูกเดียวพอ ครับผม เรามาดูส่วนผสมวิธีทำมันครับ เกลือ เกลือแก๋งเนี่ยครับ ไปเลย ใส่เกลือไปนิดนึง แก๋งทุกอย่างต้องเกลือเป็นหลัก มีเกลือ ไฮไลท์ของงานครับ มะแขว่นนะครับ ใส่ไปเลยครับ ครึ่ง ไม่เยอะ ไม่เยอะ พอมันได้กลิ่น ครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ขาดได้เลยคือชุดเครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศมันเป็นสมุนไพรทางเหนือครับ มีเม็ดผักชี แต่สองตัวนี้จะบ่ใส่นะครับ ไอ้ตัวนี้กับไอ้ก้านเนี่ยเย็นๆ เนี่ยบ่ใส่ครับ ปาดใส่เลย แก๋งนี่ แก๋งใส่ได้หลายแบบครับ ใส่พวกหมู ไก่ แต่ใส่ไก่บ้านนี่มันจะอร่อยกว่าเพื่อน มันจะหอม ใส่เม็ดผักชีลงไปครับ ใส่ชุดเครื่องเทศลงไป ยกเว้นนี่ที่ผมฝากให้เพื่อนๆ ไปนะครับ ยกเว้นสามอันนี้บ่ต้องใส่นะครับ เนี่ย อันนี้หล่นไปกี้ก็บ่ใส่ นี่ครับ สามตัวนี้มันใส่ มันจะหื้อกลิ่นตี้เพี้ยนไปนะครับ ที่เหลือใส่หมดเลย ใส่ไปครับ โขลกไว้รอ โขลกจนเม็ดนี่มันละเอียดนะครับ ใช้เวลาโขลกแป๊บหนึ่งครับ แล้วถึงจะใส่พริก กระเทียม หอมแดง ตะไคร้นะครับ ใช้เวลาโขลกแป๊บหนึ่งครับ ถ้าจะหื้ออร่อยนะ ต้องมีพริกเม็ดใหญ่ สีของแก๋งเขามันจะสดใสมาก บางบ้านเปิ้นแก๋ง เขาแก๋งใส่วุ้นเส้นด้วยนะครับ ก็ชอบอร่อยเหมือนกัน ใส่ฟักแล้วใส่วุ้นเส้น อ่ะ รอโขลกพริกแป๊บหนึ่งครับ ครับ โขลกเครื่องเทศหอมนะครับ เครื่องเทศกับเกลือให้ละเอียด ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ ใส่ตะไคร้ ใส่กระเทียม ลงไปโขลกก่อนครับ กระเทียมใช้เทียม พริก ไม่ต้องเด็ดควันก็ได้ ใส่ไปเลย ถ้ามีพริกเม็ดใหญ่ผสมเนี่ยจะให้สีสันของแกงเราน่ากินครับ ใส่พริกไปเลยนะครับ ใช้เวลาโขลกแป๊บหนึ่ง แล้วก็เน้นจะแอบใส่ใบมะกรูดไปสองใบ ถ้าใส่ผิวมะกรูดมันจะขมครับ ใส่ใบมันจะหอมกว่า ครับ เป็นสูตรเน้นเอง ใส่ใบมะกรูดนะครับ หอมแดงใส่ตอนสุดท้าย กับกะปินะครับ ใช้เวลาโขลกกันแป๊บนึงครับ ครับผม พริกที่โขลกเองเนี่ยครับ มันจะบ่เหมือนกับตลาดนะ มันจะได้ความหอมสมุนไพร มันหอมเอาโขลกคนเดียวครับ นี่ยังไม่ได้ใส่หอมแดงกับกะปินะครับ แต่ว่าเกือบได้ตีแล้ว ยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ แกงนี้ มันจะได้เข้มข้นครับ โขลกไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ ครับ เมนูอร่อย เมนูไก่บ้านกินกับข้าวเหนียวฮ้อนนึ่งๆ ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ นะ สุดยอดครับ กินฟักก็หวาน กินไก่ก็สุดยอด ใช้เวลาโขลกกันแป๊บหนึ่ง มันจะปอกหอมแดงแล้วก็ใส่กะปิ ก็ตำอีกรอบหนึ่งให้มันละเอียด ก็เอาไปคั่ว ไปสับไก่นะครับ สับไก่แล้วก็คั่ว เอาพริกแกงเฮาเนี่ยกับไก่ไปคั่วด้วยกัน คั่วจนหอมแล้วก็ตั้งน้ำมาเดือด เราก็เอาฟักใส่ครับ แล้วก็ใช้เวลาตุ๋นจนฟักมันเปื่อย ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ จะสุกมาก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ ใช้เวลาโขลกแป๊บนึงนะครับ ครับ นี่ครับ โขลกละเอียดเด็ดก็ใส่ไปเลย หอมแดง ทำกับข้าวทางเหนือเนี่ย บ่ต้องไปขี้จิ๊หอมแดง ใส่เยอะๆ เลยครับ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย หอมแดง กะปิแกง อันนี้อาจจะเป็นกะปินี่นะ ถ้าเป็นกะปิแกงจะดีกว่านี้นะครับ ใช้เวลาโขลกกันแป๊บหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จพิธี น้าเลมาพอดี เดี๋ยวน้าเลไปปอกฟักเลยครับ แล้วก็สับไก่ให้ลุงเด่นนะ ก็ใช้เวลาโขลกแป๊บหนึ่งครับ เอาไปคั่วกับไก่หอมมาก นี่นะ มันจะหอมกลิ่นเครื่องเทศด้วย เป็นอาหารทางเหนือครับ ใช้เวลาโขลกแป๊บหนึ่งนะครับ น้าเลก็มาถึงแล้ว น้าเลกำลังไปสวนมา โอ้โห อันนี้เป็นป้อบ้านนี่ เป็นป้อบ้านที่ว่าไปทำกินแขกแต่งงานนี่
ปอก เกาหลีเขาบอกว่า ไปขายปอกสิ ผมพาไป แล้วว่า
ไปขายยังไง
นั่นบักนัด
ที่ไหน
ถ้าปอกนี่มันลูกละ 2,000 วอน
ที่ 2,000 วอน เกาหลีเหรอ
2,000 วอนนี่ถืกลูกละ 60 บาท
มันสิจ้างเขาไปปอก อยู่ประเทศ
เออ มันบอกว่ามันสิเซาอัน ไอ้เซาอันหน้ามหาลัยให้
เอาไปด้วยกันบ้าน
ขายนักศึกษาว่าซั่นว่า
เอาไปด้วยกันบ้าน นั่นเอง
ไปปอกบักนัดขาย
ไปปอกบักนัดขายเกาหลี
ไปเปล่าซั่นว่า
หน้ามหาลัยอย่างดี
เออ
ครับ ใช้เวลาปอกแป๊บหนึ่ง โอ้โห ชำนาญมาก
แค่ 500 ลูกพอแล้ว แม่ง 500 ลูกนี่กูเอาเลยไป ได้กำไรลูกละ 500 วอนก็เอาละ กำไรเห็น เขาปอกไม่เป็นนะ
นี่ครับ
500ลูกนี่
มันกรอบมากนะ
ปฏิโทมือต่อยอันมือ
โอ้ย500ลูกมันบ่ส่ำใดเด้จิ
ว่าไป
เราก็บ่ใช่ว่าสิไปปอกเกินนะเราก็ปอกใส่อั่นยามมื้อคืนเราก็ปอกใส่ ตู้ใส่หยังที่เขาโลโซนั่นน่ะ
ลูกเดียวพอมั้งเนาะไก่ตัว นี่ลูกเดียวพอครับ มันก็มีไก่ต้มอยู่ตัวอยู่เดี๋ยวรอติดตามครับ กรอบนี่ขนาดเนาะฟักเขียว คนเมืองห้อมฟักมน
ฟักมน
นั่นเลยห้อมฟักหยัง
บักกะโตน
บักกะโตนนี่นะ
อันนี้มันมือเสีย
<laughs> แกงบักกะโตนบ่
บักกะโตนเนี่ยคนอีสานว่าบักกะโตน
แกงกระโตนใส่ไก่มา
โตน
เกี่ยว
ปักมนก็เอิ้นบักกะตูนก็
เกี่ยวเข้าขึ้นกินแขกแต่งงานอย่างวันเท่านี้จะจำบ่ทันนี้แล้วก็ เอาจ้อนก็ได้ขูด ปาดตั้งกลางขวางแหนะอันนี้ก็นั่นเลยจกมือเอามือจกเลยก็ได้ครับเนี่ยจกมาเลย
โอ้มัน
แกงมะหวานนะแกงมาไก่ใส่ไก่ยิ่งใส่ไก่บ้านอร่อยมากครับ นี่ครับฟังเสียงมันฟังเสียงความกรอบมันดู
ควบเลย โอ้มีเขียงไหม
ไปก็อันนั้นที่ ว่าผ่าอัน
ปาดออกแล้วเดี๋ยวเขาไปล่างแล้วเดี๋ยวเขาก็จะซับไก่ไก่ก็เตรียมไว้นะครับ ไก่บ้านอย่างดี
น้ำปลาร้าหยัง
นี่ไปตลาดนั้นมามั้ย ตลาดสีเวียงกาดสีเวียงได้ไส้ไก่มาเยอะเลยอะ
เอาซะเลยมาแกงครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับขูดเอาแกนออกก่อนนี่อันนี้หวานพอดีนี่มันต้องต้มเหมือนนะเนี่ยมันจะมีแบบแก่ๆเม็ดมันจะใหญ่เนี่ย นี่ไปล้างสะอาดแล้วเอามาซับเป็นชิ้นๆเหมาะแกงมาฟักมน ใส่ไก่ใส่ไก่เมืองเนี่ยล้ำสุดนะครับใส่จิ้นก็ได้แต่ว่าถ้าสู้ไก่มันได้ไก่บ้านไก่เมืองเขานี่นะ ครับ ขูดขูดออกเราไปล้างสะอาดแล้วก็รอซับไก่เลยครับ ครับนี่นะครับฟักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเลยซับไก่เห็นแป๊บหนึ่ง ครับ ไก่บ้านไก่สาวเนาะ ไก่บาวหรือไก่สาวมันตัวนี้นะ ที่จริงไก่บ้านมันนี่นะครับเออนี่นะเอาย่างไฟอ่อนๆนะครับย่างไฟอ่อนๆย่างเกลือไก่
ไก่มันนุ่มเนาะ
ไก่นมไก่นมกระดูกนี่
ครับ
ดึงหัวเลย
เออนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละในชำแหละไก่ชำนาญมากเริ่มต้องใจมีดเลย <laughs> ดึงออกมาเป็น ดึงออกมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้น มันมีร้านอาหารบางตีเนี่ยเขาบอกว่าทำไก่บะฮื้อไก่มันเละ อะผมดูสารคดีจีนทำอาหารจีนนะเขาจะชำแหละไก่ด้วยกันดึงเอาอะ ดึงแบบนี้เออดึงแบบนั้นเลยนี่เลย
มันมีสัดส่วนของมัน
เออนั่นเลยมันต้องได้ใจมีด <laughs> ดึงดึงดึง มันจะคงความเป็นไก่ของมันอยู่เดี๋ยวเขาถ่าเว้ย นี่ครับสับไก่บ้าน หอมนะเวลาไปคั่ว ครับ เอาชิ้นใหญ่ๆเลย ครับ เนื้อหลีสับรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเตรียมหม้อแล้วจะมารอ คั่วไก่ขึ้นดูนะครับ
ก้น
ก้นไก่เหรอครับ
ก้น
ก้นไก่
ไม่รู้เหมือนกัน ดูฟักครับ กรอบมาก จุ๊บ ฟังเสียงมัน หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ เข้มข้นแน่นอนเพราะไก่เยอะ เนี่ย
มื้ออื่นกินให้สิแซ่บ สิกินมื้ออื่น
ชุบ จุ๊บ ฟักพวกนี้เก็บได้เหมือนกันเนาะ
โอ้ แก่แท้ๆ แท้ๆ ได้เป็นปีหมดแล้วนะ
ครับ
แก่แท้ๆ เป็นปีเลยล่ะ ขวบปียังมากินก็ได้
แต่ก็กินไม่
เก็บเวลาหั่นแป๊บหนึ่งครับ
หั่นเป็นสองสามเข่งว่ากัน ซุ่มเขียวๆ ลี่ๆ เนี่ย
ครับผมนี่ครับ ไก่ก็สับเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ฟักเฮาก็สับพอดีนะครับ ครับผม มาถึงวิธีทำนะครับ สูตรทั้งเหนือทั้งเมือง ผมสูตรลุงเด่นนะครับ แล้วแต่ลุงเด่นใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับ ใส่มันไปนิดนึง ใส่ไปเยอะมันก็ทำให้แกงเฮามันจะมีน้ำหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ พริกแกง อุ้ย ไม่จะ ผมพริกแกงที่โขลกเองกินนะครับ ลงไปคั่วก่อนครับ คั่ว ครับ คั่วพริกให้หอมก่อน มันจะหอมเครื่องเทศบ่แควน กะปิ ชูรสหน่อยครับ ผัดจนหอมสักพักหนึ่ง เราก็จะใส่ไก่บ้านลงไปนะครับ กิ๊กบางบ้านถ้าแกงซุปมันใส่ขึ้นด้วยนะ ก็จะใส่ <coughs> หอมหอมหอม วุ้นเส้น แล้วแต่คนชอบ ใส่ด้วยน้อยก็หอมครับ ตอนผัดนี่นะ หอมกลิ่นเครื่องเทศ แขวน นี่ครับ ได้ตีละ เราก็จะ ไก่บ้านนี่บ่ขี้จิ ขี้จิคือว่าขี้เหนียวหรือขี้ขาง ลุงเด่นใส่หมดตัวเลย
จัดเต็ม
จัดเต็มเข้มข้นขนาดน้ำซุปนะครับ นี่แล้วก็คั่วไก่จนแห้มเลยครับ เพราะมันหอมตอนนี้แหละครับ คั่วไปก่อนยังบ่ใส่น้ำเสีย พยายามเนี่ย ตีมันไหม้เนี่ย พยายามขูดขูดตัวนี้ออกมา มันจะได้เหมือนบักกาวไก่ครับ มันจะได้กลิ่นหอมของไก่ อันนี้สำหรับกระทะบ้านๆ เฮานะ ถ้าเป็นกระทะเทฟลอนมันก็ต้องจะ มันก็บ่ดีขูดที่ โคตรหอม เลื่อนๆ กันหน่อย ปลาทกไก่อะ ไก่เกิ่งหม้อขางเลย ไก่กับมันฟักในเตากันเลย ครับ ใช้เวลาคั่วแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ คั่วจนมันเหลือง ไก่บ้านนะครับ หอมละ ทีนี้เราก็ถึงจะเร่งแก๊สนะครับ เร่งแก๊สให้ฮ้อน เติมน้ำนะครับทีนี้ แล้วก็ตุ๋นไว้แป๊บนึง แล้วก็เอาฟักใส่ครับ ฟักหม่น ของกินเมืองๆ มานอนครับ ใส่ไปเลยครับ คือ รอให้มันเดือดนะครับ นี่ครับ รอให้มันเดือดแป๊บนึงครับ ครับ จริงไก่มันเป็นไก่บะแก่ไก่นุ่มนะมันจะพอดีเลยอ๋อวันนั้นมีคนถามแฟนคลับถามมาว่าโรงเรียนอันนี้ไอ้หยังวะนั่นเลยไอ้ เดี๋ยวนั่นเลยมันจะกินนะเดี๋ยวผมจะดู <laughs> อย่างไอ้เนี่ย
เนี่ย
เอาอย่างนี้เวลาไปกินมันเป็น
อ๋อ
เขาห้องว่ากระดูกเสือ
เอ๊ะ
แต่ว่าผมว่าบดีกินนักเลยครับเพราะว่า หมูอะแต่บดีกินแต่ว่าเอาใส่
เออ เขาก็ว่าเป็นไอ้สมุนไพรนั่นล่ะแต่ว่าเราก็อย่าไปเชื่อมันมัน
ครับ อืม ครับ
คล้ายๆว่ามันบ่มีอย.อิหยังบ่เท่านั้น
เออ กินแล้วอาจจะมีเป็นสารสเตียรอยด์สูงมาก
เออแต่ว่าที่ในโฆษณาเขานี่อาจจะว่า
แล้วโคตรสรรพคุณ108มันก็
สรรพคุณ108มาจากสมุนไพรนะแต่ว่าเอ้า
ครับ แม่น <laughs> แต่โรงเรียนก็กินนั่นเรียนกินแต่โรงเรียนกินน้อยนึง
เราก็กินบางครั้งก็กินเหมือนกันแหละแต่ว่าก็บ่ได้
ครับ นี่ครับน้ำเดือดละผมก็แอบใส่นิดนึง
มันมี
ถึงแม้จะเข้มข้นก็ใส่ผงปรุงรสรสไก่ เพื่อจะให้ความเข้มข้นมันมีอย่างนั้นเลยมันเนาะมันเป็น
อันนี้
วาดไก่
คล้ายๆกับไอ้สมุนไพรพื้นบ้านแต่ว่ายาสามัญไอ้สมุนนั่นน่ะ
ดูน้ำซุปนะครับ
นั่นแต่ว่าก็ ก็บ่ได้นำ
จริงๆมันเป็นมันที่
เพราะว่ามันบ่คันว่านี่เฮาบ่รู้ที่มาแต่ที่ว่าเฮาก็ไปอ้างเฮาเพราะเฮาอ่านฉลากบ่ได้อันนี้มันบ่ผ่านอย.บ่ผ่านหยังแต่ว่าเขาก็ว่าในความนี่คือว่าตัวนี้เขาก็อนุโลมสามารถอนุโลมได้เพราะว่า
ครับ ครับ เขาว่า มันเป็นยาแต่ว่าผมแต่ลุงเด่นกินเนี่ยมันจะอย่างอะ
ยาสมุนไพร
ดับกลินของ
<laughs> จะได้กินกินง่ายๆกินลื่น
อัน จะได้กินง่ายๆหวานๆนิดนึงอิ่มได้ครับ นี่ครับ
แต่ว่าสรรพคุณมัน108แท้แล้วนี่
ครับ
เออ อะไร
มันเป็นไก่สาวเขาใส่นี่เลยนั่นเลยเนาะพอเดือดปุ๊บผมจะใส่นี่เลยผมจะใส่หมกฟักนะครับ
ได้เลยได้เลย
ว้าวไก่ตัวหนึ่งครับแล้ว
ว่าตัวไก่มันเหลือแล้วฟักเลยนะ
ไก่บ้านตัว แล้วมีไก่นึ่งเห็นตัวหนึ่งนี่ครับ พอเดือดเสร็จเขาก็จะพอใส่นี่เขาปิดฝาเลยนะครับ ใส่นะครับ อือหือน่ากินไหมล่ะ ตั้งเวลาต้มผมแป๊บหนึ่งใบมะกรูดยังเนาะ
นะครับเดี๋ยวโรยหน้าเดี๋ยวโรยช่วงไอ้มันก็ได้ช่วงไก่สุกช่วงสุกแล้วก็ค่อยโรย
แล้วก็จะกบ ครับ ว่าโต ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะพี่น้องเอ้ยเมนูนี้ลุงเด่น
ข้าวเหนียวก็สวยได้เพราะว่ามีน้ำ
ข้าวนะครับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยได้แล้วแต่คนชอบ บางคนเพิ่นจะเอาใส่วุ้นเส้นตัวอย่าง เพิ่นจะใส่วุ้นเส้นเข้าไปหั่นตัวมัน
แต่ว่าอยากกินแบบไทยๆนี่ควบครึ่งเลยก็ได้ใส่กะทิก็ถือว่าควบครึ่งเลย
แล้วแต่คนชอบ นี่ครับ นี่ครับสูตรนี้นะ การันตีความอร่อยเรามันเดือดทำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปิดฝาไปเลยครับ มันเดือดมามันสุกเขาก็ใกล้จะสุกผมใส่ใบมะกรูดไปหน่อยแต่จะให้อร่อยใบมะกรูดเขาไม่เยอะบางเขาเป็นบ้านสวน ใส่ไปก่อนผมชอบกินด้วยนะถ้ามันสุกมาครับเอาข้าวเหนียวจ้ำกินใบมะกรูดเลย
เอาเคี่ยวๆคลุกกับ
เอาไว้เยอะเดี๋ยวเขาจะ
สมุนไพรอยู่แล้ว
ครับ
แต่รสชาติมันก็ให้
หม้อใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูหม้อใหญ่นะ เตาใหญ่นะครับ
ไก่
รอมันเดือด
โลกว่าแล้ว
ใช่ เหมือนไก่
ไก่ก็โลกว่าแล้ว
ไก่บ้านต่างหาก
ปกติว่ารู้สึกว่าบักฟักเนี่ยเลือดหน่อยหน่อยไปหน่อย หน่อย
น้อยก็ ไก่เยอะไปหน่อย จริงฟักมันอร่อยกว่าไก่นะ ถ้ามันสุกมาครับ
เพราะว่าไก่หนึ่งส่วนมาฟักตั้งสามส่วนนะ
แต่ปกติ ปกติของมันก็ อันนี้ของเขาเน้น
ไก่ เน้น ไก่เยอะกว่านี้
ไก่เยอะเกิน ครับ
ถูกใจ ถูกใจคนชอบโปรตีน
เออเนาะ ไป นี่ครับ รอติดตามแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเดือดเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง
ไก่หนึ่งส่วน ฟักสามส่วน แต่ว่าไอ้
สุดยอด
เพราะว่าอาศัยน้ำ
ครับ แกงไปแป๊บเดียวดูเดือดแบบกำลังหอมระอุเลยครับ เดี๋ยวเอาฝา หาฝามาปิดแป๊บหนึ่ง หอมแต่ที่ว่าใส่น้ำมันคั่วไก่นี่ที่มันจะทำให้ได้น้ำหน้าด้วยนะครับ มันก็จะให้แกงเขามันดูน่ากินแล้วก็คนชอบ มันชอบกินขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็เอาน้ำหน้านะครับ เดี๋ยวใช้ฝาปิดรอแป๊บหนึ่งครับ มาเลย ฝามาแล้ว ปึ๊บ ชุบ พอดีเป๊ะเลยครับ ลองดู นี่แกงมาประมาณสัก 10 นาที แต่คงบ่เปื่อยเลยเนาะ แต่เริ่มใส
ใสแล้ว เนื้อที่ของฟักเริ่มใสแล้ว ถือว่าสุกละ
ชิมดูเลย จะชิมดูสัก ชิมตอนนี้นะ หิวข้าว <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปหาช้อนมาชิมหน่อย
ใบมะกรูดโรยได้เลย
เออเนาะ เอาใบมะกรูดใส่เลยนะเลยเนาะ ใบมะกรูดที่เหลือเพิ่มความหอม ที่ว่าอันเก่าๆ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดู นี่นะ แต่ผมชอบกินเวลาอยู่ใน เจอในหม้อนะ เจอในถ้วยนะครับ เอาเข้าแบบข้าวเหนียวกุ้ยกินเลย
สมุนไพร
นี่ครับ ชุบ นี่มันแกงมัน ป๊าดโถ พร้อมจะจิ้มนะครับ แต่มันยังไม่สุกดี เดี๋ยวพร้อมจิ้ม เดี๋ยวจิ้มให้ดูแป๊บนึง นี่ครับ ผมเด่นผ่อนแก๊สลง ถือว่าสุกเป็นอันเสร็จพิธี เดี๋ยวทั้งนั้นเลยจิ้มหน่อยแล้ว นั่นเลย นั่นเลยมาชิมหน่อย
เออ นั่นเลยมาชิม
แกงเข้มข้นมากๆ กันเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวตักผักชีโรยหน้าเหียก็พอละ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ นะ
โอ้ น้ำนี่ น้ำสีลอยขึ้น สีใส
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หรือว่ากินกับ
ชิมน้ำ
ข้าวเจ้าก็ได้ แล้วแต่คนชอบ ข้าวเหนียวหรือข้าวสวย ก็เนาะ
เอาคุณแม่นั่งอ่ะ
ผมลุงเด่นกินแล้ว คือหาข้าวเหนียวปั้นโตๆ ครับเดียวนี่นะ สดเอามีแฮงอะทะเล สดเอามีแฮงเลยนะ
อันนี้มันสูตรเหนือเนาะเพราะว่าใส่ไอ้
สูตรเหนือครับ เครื่องเทศ
ใส่บักแคนแต่คนอีสานนี่
แม่นครับ ลุงเด่นเต็มพอดี ถือว่าโอเคนะเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็ลองมาชิมพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ ป้าโถ นี่ครับเดี๋ยวชิมพร้อมกันนะครับ ฮะ
ตักเทียมอย่างเดียวนั่นวะเนี่ย
อ๋อชิมเลยนี่ชิมพร้อมกินเลยกะ
อืม
ตักก็พร้อมกินนะครับ
อืม
แกงหม้ออย่างนั้นเลยตักกันดูหน่อย
ฮะ
ตักกันดูหน่อยครับ
ถ้วยกลางไปเลยเนี่ย
เลยตักเลยนี่ครับ
อืม
แกงฮ้อนๆครับ
ไก่ทั้งตัวทั้งเลยครบชุด ไก่ครบเครื่องเลยเครื่องในเครื่องอะไรในอยู่ในเออ
โรงเรียนไม่ได้เปิดแฟลชเนี่ยไม่ได้เปิดไฟสีมันอาจจะบ่สวยแต่ว่า
อืม
บ่แต่มันน่ากินหอมคนไทยก็หอมเลยนี่ จะเปิดไฟพอ จะเอาสีจี้ก็แจ้งๆนี่ครับ
อืม
ครับ ถ้าจะขึ้นลำหน่อยเขามีผักชีโรยหน้าเนื้อเลยเนอะอยู่เคียงเลย
อืมเดี๋ยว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 อ่า
นี่ครับ ปัดโถนี่ละ
เอาครับ นี่ก็
ผักชีโรยหน้าเห็นน้อย
เอิ้นอยู่เพราะว่า
เนี่ย
สดฮ้อนๆข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆโอ้
สิเอิ้น เก่าอยู่ เอาตับไตไปใส่หมด
ย นี่นะครับ
โอเคนี่ครับ
ใส่อุ่นหมดเด้
ครับผม
ไม่ธรรมดา
ถึงเวลาชิม
หอม หอมมากๆบ่ธรรมดา
นะครับถึงเวลาชิมเลยครับไปได้เวลาชิมแล้วหิวข้าวแล้ว
อื ม
ครับ ถึงเวลาชิมอันนี้ก็เป็นไก่บ้านเรียนไหว้เจ้าเจ้านะครับ
อื ม
ไก่บ้านฉีกเป็นนี่แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรจิ๋วเขานะครับ เดี๋ยวเรานั่งชิมพร้อมกันนะครับโอ้ยน่ากินขนาดเลย ถึงเวลาชิม <laughs> ชิมเมืองนักเอลี
หืม
ชิมลองชิมดูรสชาติของแกง
เอ้า
แกงเนี่ยแกงมันก็ต้น
อะไรนะ แกงบะต้น
สุด
แกงมะฟักมนคนเมืองห้องแกงมะฟักมน
คนอีสานเอิ้นบักกะโตน
ผักกระต้น
แกงบักกะโตน
ก็บ่บอกกันนี่คือกินก้อนแล้วค่ะน้องฮะ
อ๋อกินอ๋อกินกินอ๋อกินเลยครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ เอาพี่จะตายเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติไปครับนี่แซ่บ
ไก่บ้านของมันไก่ไว้เจ้า
อันนี้มันหอมมันหอมไอ้นั่นน่ะมัน
อ๋อ
เอาไหม
ผิดกับไอ้คนอีสานเฮาอีสานเฮานี่มันบ่มี
ผิดกันผิดกันแท้
อันนี้ได้กินน้ำปลาร้าคนอีสานอันนี้ได้กินไอ้ของบักเครื่องเทศของบักแก่นของบักหยังขึ้นมา
ครับ
อืมผิดกันหลายอยู่
มันกับคนละรสชาติแต่อร่อยเหมือนกัน บางบ้านถ้าเขาชอบวุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นด้วยนะ
อืม
เอาวุ้นเส้นใส่แค่น้อยแล้วก็ตักกินได้เลยอร่อยเหมือนกัน
ดูเลยเป็นล้นเนาะมันธรรมชาติดี
แล้วข้าวเหนียวห่อนๆนะนึ่งใหม่ๆ
บักกะต้น
แล้วกิน ใจข้าวเหนียวถ้ากินแกงนี่คืออร่อยต้องใจมือครับ
ข้าวเหนียวนึงไว้มันก็ต้องสายตรงเนาะ
ครับผักห่อนๆ
มันข้าวเหนียวไม่ผิด เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
ไม่บอกของคุณ
อร่อยมาก
เหมาะ
อาจจะว่าเลอะเทอะอาจจะว่าบ่ดีสุขภาพก็เลยมันวิถีชีวิตบ้านนอกมันต้อง
เนี่ย
เอา
สิอยู่แล้ว
บ้านทุ่งเขาครับ
ทุกอย่างไป
บ้าน
วิถี
เก็บ
ทุ่งเขา
ชีวิตบ้านนอก
ไว้ที่เดิมเพราะ
ครับ ที่บอกไก่บ้าน
ไว้ขายของ no no ใช้มือ มือเท่านั้นค่ะ มือ
คนอีสานนี่ ใส่ปลาร้าเนาะแต่เนี่ยใส่กะปิ
นั่นกะปิครับ
อืม คน
มันจะหวานจากกะปิเหมือนกันนะครับ มันจะหวานจากกะปิเหมือนกัน
อืมกินกะปิกันนะ
เดี๋ยวเอายาฆ่าเชื้ออะไรหน่อย <laughs> มียาฆ่าเชื้อให้หน่อยมันจะได้กิน นี่ครับ
มีหนึ่งกินมาแฟนกิน
ผมใส่บะแควนกับเครื่องเทศ แต่ว่าเอาตัวดีว่าบางอย่างเราออกไปในชุดเครื่องเทศเนี่ย ถ้าใส่บางอย่างเข้าไปนี่เพี้ยนเลยนะ
อืม
อาหารเหนือจะเพี้ยนเลยที่มันเป็น
เนี่ย
แง้มๆน่ะแล้วมันเป็นไอ้ยาวๆน่ะอันนั้นห้ามใส่
ไก่ ไอ้พุ่มไอ้
กินแล้วยำยำ
พวกไอ้กับไอ้เกี่ยวกับพะโล้นะ
ครับครับเออมันเป็นชุดของพะโล้
เออ ของเย็นๆพวกไอ้พวกเนี้ย
ครับ มันให้เอาออก ถ้าเอาใส่แล้วก็
อื ม
รสชาติมันจะเพี้ยนเลย
เอาทั่วที่เด้อนี่ปกติก็มีช้อนตักอยู่นะตอนนี้เป็นหยังคือว่ามันเป็นยังไงมันเป็นติดนิสัยอย่างนี้ต้องเอามือ
กินบ้านๆเขาเนี่ยครับม็อบ
นี่ว่า
ไม่เห็นซ้ำผักจะใส่วะ
กินข้าวอยู่ แล้วเดี๋ยวอย่างก็
ผักนี่คือคนผัก
อ๋อ
บังเอิญนี่ไก่กับไก่นุ่มอีก
อืม
ไก่ก็ทั้งนุ่มไก่
ร้านมันสมผักกินเด้อ
ไก่นุ่มไก่ขาวเลยนี่
เอาอย่างเนาะ
เนื้อก็
เนาะ
กระดูกยังไง บ่แข็ง
ที่จริงกับผมแกงบ่อยมากนะแต่ผมเคยทำลงคลิปผมเหมือนชอบกินอยู่
ผักหอมที่เขาหอมหมูหอม
ผม เวลาเขา อยากกินข้าวเหนียวร้อนอยากกินแกงเขาเนี่ยตุนแค่ตุนนะมันจะอร่อย
อืม
มามามาให้เขา
ไม่ผ่านมาเนาะ ขยับมานิดนึง
เอามาแซ่บมาแซ่บ
มามา
ต้องจัดอีก
ว่าหันว่าท่านได้ปิดคลิปดีเลยคือเก่งเปิด
มานั่งครับเขาจะเรียงนะ
อ่า มาแซ่บ
แบบมากินด้วยกัน
นะหนังไก่หนังไก่ต้องหนังไก่
เสียง
มันกับมอนเหรอ
อืมต้องตก
พอดีแล้วนั่น
อืม
อืม
แต่จังว่าเราเที่ยวไปมันก็มากินโลดเอามาตักอีกติ นี่เด็ก
ประกาศดอง
บ่เอาไปหลายดอกเอากันนั่นไปตู้ไว้ให้กินโลด
อืม
เดี๋ยวมื้อรุ่นเพิ่นปั้นอันคั้นผักแป้นนั่นผักแป้นเพิ่นสิแซ่บแซ่บ
แฟนคลับจากเชียงใหม่บอกว่าโรงเรียนใส่อย่างเนี้ยเนี่ยผมใส่แค่น้อย
ยังไงเขามีขายดิ
มันมีอ่ะ
อันนี้มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งที่มาที่ไป
ครับ
เดี๋ยว
มันบ่นี่สิใหญ่เลยของเจ้า
มันจะใส่แล้วก็มันคล้าย
มันบ่มีเวลาดิอุ่นเนาะค่อยแล่น
มันจะสีแบบนี้แล้วก็ผมกินกันรู้สึกมันจะกินง่ายนึงแต่ว่าผมไม่แนะนำให้กินเพราะว่า
อืม
แล่นหา
มันจะมีสารพวก
เรียกทะเบียน
สารสเต
ผมเป็นอย่างนี้
บ่พ่อซื่อๆ
สารแต่ผมว่าจะกินน้อยๆ
แต่ว่าอย.บ่รับรองแต่ว่าบ่พ่อเป็นผู้การันตี
ก็ใส่มันกินง่ายอิ่มเลย
อ๋อ
จะมีโอ้จะมีออยอยู่ก็
หมอคำนวณ ผู้จำหน่ายแต่ว่า
ครับ
มีไม่ยอ
อืม
ครับผมมีออย
บ่มีอย.
ก็กินด้วยเปิ่นนั่นแหละเปิ่นไปกินเปิ่นป้ากินผมก็กินด้วยเปิ่นกินน้อยๆได้กินมันกิน
จะเละขออีกจักหน่อยนะเห็นเลย
อืม
แต่ว่าถ้ากินจริงๆ
ยา
ว่าไม่เหล่าเป็นบ่จังหั่น
อย่างนี้
เอ้ยหมอมาให้ตัวยา
ถ้าว่ากินเป็นฟาดี กินวันละนิดหน่อยเป็นการเจริญอาหารดีครับ
อืม
แต่อย่าไปกินเยอะบนล้อดองพวกนี้มันจะแย่งให้เสียสุขภาพไปมากซะมากกว่า
เดี๋ยวให้เยลลี่ แก้วแก้ววิเศษเยอะ เดี๋ยวก็แก้ว
ไม่หยัง
มีแก้วอันนี้ว่าให้เยลลี่กินยา เจริญอาหาร
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ
ว่าได้ว่าได้ปิด
บ่เป็นหยัง
เรา
คือกินก็ได้เจ้ะ
บ่เป็นหยัง แต่ว่าว่าจะกินร่วมกันเนาะ คนละ
เดี๋ยวเราหาแก้วไปเสียบนี่
ขอตัวชิมกันต่อเนอะ จะอร่อยแบบบ้านเราครับ
ก็สุขภาพมันแม่นปุ่นนี่สิ
แซ่บ
มันคนตายแค่ครับ
มันจะหอม
โอเค
แซ่บ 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 แซ่บ
อร่อยครับ
เพื่อน
ขอบคุณคนที่เข้ามาติดตาม อย่าลืมกด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับ ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็มาเป็นเพื่อนผมทาง Facebook ได้ ผมเอาลิงก์ของ Facebook ไว้ใต้คลิป ขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามครับ
ครับผม